สว่างสยบจบทุกความมืดจุดสูงสุดของไฟโซลาร์เซลล์ที่สว่างกว่าเดิมถึง ห้า เท่า ไฟโซลาร์เซลล์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ hybrid generation ใหม่ หมดปัญหาไฟลัดวงจร ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องตัด ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องจำ ไม่ต้องไปยุ่งกับไฟบ้าน แผงโซลาร์เซลล์แยกอิสระ ชาร์จกลางวัน สว่างกลางคืน ไม่ว่าจะติดตั้งที่ไหนก็สามารถชาร์จได้ทุกที่ มาพร้อมกับสายที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยเกือบมีมาถึง สาม เมตร ไม่ว่าจะติดจากหลังคาไปถึงโรงรถ หรือว่าจะติดตั้งจากหน้าบ้านยาวไปถึงในบ้านก็ติดตั้งได้หนึ่งเดียวในไทยที่มีรีโมทสั่งการระยะไกลสุดๆถึง สิบห้า เมตร ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องชาร์จไฟบ้าน ใช้เป็น power bank ได้ในตัว ใช้ไฟฟรีค่าไฟศูนย์บาท รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม เหนือกว่าไฟโซลาร์เซลล์ทั่วไป อัปเกรดบ้านคุณให้สวยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รุ่นเดียวครบ จบจนเป็นไฟโซลาร์เซลล์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ เปิดตัวมาพบกับไฟโซลาร์เซลล์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ยกระดับใหม่ที่ติดตรงไหนก็สว่างสะใจเหนือกว่าไฟธรรมดาทั่วไป ติดตัวเดียวก็สว่างทั่วทั้งโกดัง ให้ไฟแบบ เอส เอ็น ดี สูงถึง สองร้อยแปดสิบแปด ดวง ประหยัดไฟสว่างกว่าให้แสงที่กว้างถึง เก้าสิบ ตารางเมตร แสงกระจายกว้างทั่วทั้งพื้นที่ รับรองว่าไม่ว่าจะใช้ที่ไหนก็สว่างสะใจ จะมืดแค่ไหนก็ไม่มีกลัว พบกับไฟโซลาร์เซลล์ที่พัฒนามาให้ดีกว่ารุ่นเดิมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตัวนี้เป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ที่เป็นไฮบริดใช้งานได้ทั้งตอนมีสายและไร้สาย ไม่ว่าจะวางตั้งทำงานห้อยในโกดัง ยึดด้วยแม่เหล็กที่เสาลานจอดรถ หรือพกพาออกไปข้างนอกก็ใช้ได้หายห่วง เพราะมีแผงแยกที่เอาไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ ชาร์จไฟได้อย่างง่ายดายไม่มีข้อจำกัดของการติดตั้ง เป็นโมเดลรุ่นเดียวที่สามารถติดตั้งข้างในตัวบ้านได้ พกพาได้ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมอัปเกรดแบตเตอรี่ใหม่ให้มาถึง หก ก้อน ที่ให้ความจุแบตมาถึง เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมป์ให้อึดถึกทนอยู่ได้นานขึ้นยาวนานกว่าเดิมทั้งคืน และความสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง ห้า เท่า ใช้งานได้ยาวนานข้ามคืน สว่างไสวสบายหายห่วง และตัวนี้นะครับ มีรีโมทควบคุมระยะไกล สั่งเปิดไฟได้ไกลถึง สิบห้า เมตร จะอยู่ไกลแค่ไหนก็สั่งการได้สะดวกสบาย และมีระบบ hybrid automatic รุ่นแรก ชาร์จกลางวัน สว่างกลางคืน หมดห่วงไม่ต้องเปิดปิดเอง ไฟติดอัตโนมัติทันที มาพร้อมโหมดไฟที่อัดแน่นมาให้ถึง หก รูปแบบ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ไฟ daylight ตอบโจทย์การใช้งานที่ต้องการความสว่างสูงเป็นพิเศษในที่มืดสนิทที่มองไม่เห็น สอง ไฟ warm light ไฟที่ทำให้รู้สึกสบายตาเหมาะกับการตกแต่งบ้าน ให้บ้านคุณสวยน่าอยู่มากกว่าเดิม หรือจะแคมปิ้งนั่งปาร์ตี้นอกบ้านก็ให้แสงที่อบอุ่น สาม cool white แบบความสว่าง และ สี่ cool white แบบหรี่ ตอบโจทย์การใช้งานทุกที่ให้ทั้งความสว่างและสบายตาในตัว ห้า ไฟฉาย และ หก ไฟฉุกเฉิน ตัวเดียวมีครบทุกอย่างที่ไฟต้องมี ไฟสปอตไลท์ตัวนี้ผ่านการทดสอบคุณภาพมาทุกมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงของกระจก การกันน้ำ กันละอองฝน การกันแดดในสภาพความร้อนจัดผ่านการทดสอบมาทุกการใช้งาน ทนทานทุกสภาพอากาศ ทนทั้งสปอตไลท์และแผงโซลาร์เซลล์การันตี และที่พิเศษมาก ๆ คือไฟสปอตไลท์ตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ในตัว จะเป็นมือถือ แท็บเล็ตพัดลมพกพา พกพาไปที่ไหนก็ได้ และไฮไลท์เด็ดของรุ่นนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ใช้ไฟศูนย์บาท การันตีใช้ไฟฟรีตลอดชีวิต โอ้โห ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ตัวนี้มีจำหน่ายแล้วในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้โปรเด็ด เจ็ด วันเท่านั้น ซื้อตอนนี้รับไปเลย หนึ่ง ชุดพอไหม
ไม่พอ
งั้นซื้อวันนี้ตอนนี้รับไปเลย สอง ชุด ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง จากราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เราจัดให้ครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ลดเพิ่มไปอีก เจ็ดร้อย บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำฟังไม่ผิดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อตอนนี้ได้ไฟสปอตไลท์พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ในตัว สอง ชุด รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม มีบริการหลังการขาย สามสิบ คู่สายตลอดอายุการใช้งาน ส่งเคลมผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ใกล้บ้านคุณ สินค้าผ่านการ คิว ซี มาแล้วทุกเครื่อง มีรางวัลรองรับมาตรฐานเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย สั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ ถ้าเป็นเรื่องไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์อัปเกรดขั้นสุด ค่าไฟศูนย์บาท นึกถึงเราเป็นเจ้าแรก สั่งซื้อเลยตอนนี้ที่นี่ที่เดียว